สวัสดีวันปีใหม่พา
ปีใหม่ไร้โรคา วาสนาสูงสุดสอย ความสุขที่รอคอยเจริญรอยด้วยไมตรี ทุกภัยจงไร้สิ้น สมถวิลในปีนี้ เปี่ยมรัก เปี่ยมศักดิ์ศรี จงโชคดีตลอดไป สวัสดีปีใหม่ทุกท่านค่ะ
โปรดประทานพรโดยปราณี ให้ชาวไทยล้วนมีโชคชัย
เนื่องในโอกาสวันคริสต์มาสนะคะวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม และในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอพระอวยพรให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง เฮงๆ ร่ำรวยเงินทองตลอดปีค่ะ
ข้าวิงวอนขอพรจากฟ้า
ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอให้ทุกท่านจงมีความสุข มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง เจริญรุ่งเรืองตลอดไปนะคะ
ข้าวิงวอนขอพรจากฟ้า
ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นี้ ขอให้ท่านและครอบครัวจงประสบผลสำเร็จ สุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ มีความสุข ปรารถนาสิ่งใดขอให้ประสบผลสำเร็จทุกประการเทอญ
ข้าวิงวอนขอพรจากฟ้า
เนื่องในโอกาสส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ กับผมขออวยพรให้ท่านผู้บังคับบัญชา พี่เพื่อนน้องเพื่อนร่วมงานทุกคนทุกท่าน จงประสบแต่ความสุข ความแข็งแรง เดินทางไปไหนมาไหนในช่วงเทศกาลปีใหม่ ขอให้มีความปลอดภัยมีความสุขทุกคนทุกท่านทุกครอบครัวด้วยเทอญ
ท่านสุขสี
เนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ ขออำนวยพรให้ท่านผู้บังคับบัญชา ผู้บริหารการศึกษา ครูอาจารย์ และนักเรียน ตลอดจนเพื่อนร่วมงานทุกท่าน ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรง ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และตลอดไปด้วยเทอญ
ท่านสุขสี โปรดประทานพรโดยปราณี
สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขออวยพรให้ทุกท่านและครอบครัว ประสบแต่ความสำเร็จ พบเจอแต่สิ่งดีๆ ตลอดปีและตลอดไปค่ะ
ต่างสุขสมนิยมยินดี
ละดิถีขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอให้ท่านและครอบครัวจงมีแต่ความสุข สุขภาพแข็งแรง ตลอดปีและตลอดไปครับผม
ต่างสุขสมนิยมยินดี
เนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ ที่จะเวียนมาบรรจบอีกครั้งหนึ่งในปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย จงดลบันดาลให้ทุกท่านประสบแต่ความสุข สมหวังดังปรารถนาทุกประการเทอญ
ข้าวิงวอนขอพรจากฟ้า
ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ขออวยพรให้ทุกท่านจงมีความสุข สุขภาพแข็งแรง ปราศจากโรคภัย คิดสิ่งใดขอให้สมหวัง ทุกประการค่ะ
ยมยินดี ข้าวิงวอนขอพรจากฟ้า ให้บรรดาปวงท่านสุขสี โปรดประทานพร